ธาตุโลหะ โดยเฉพาะหมู่ หนึ่ง เอ และ สอง เอ หากต้องการทำให้ตัวเองเสถียรขึ้น ทำได้โดยปลดอิเล็กตรอนวงนอกสุดของตัวเองออก เช่น เอ็น เอ หรือโซเดียม มีการจัดเรียงอิเล็กตรอน สอง แปด และ หนึ่ง เมื่อปลดอิเล็กตรอนวงนอกสุดออกจะเหลือ สอง และ แปด อิเล็กตรอนที่แต่ละอะตอมปลดออกมาหนึ่งตัวจะมีอิสระสามารถเคลื่อนไปมาได้ทุกทิศทางรอบแท่งโลหะ ในแท่งโลหะมีหลายล้านอะตอม จึงมีอิเล็กตรอนอิสระจำนวนมหาศาล ธาตุคู่พันธะเกิดจากการเข้าทำพันธะของธาตุโลหะเดียวกันทุกธาตุต่อเนื่องทั้งแท่งโลหะ สารประกอบที่ได้เรียกว่าสารประกอบโลหะ ค่าเดลต้า อี เอ็น หรือค่าผลต่าง อี เอ็น เท่ากับศูนย์ เพราะเกิดจากธาตุเดียวกันเข้าทำพันธะกัน การใช้งานอิเล็กตรอนเกิดจากอะตอมของธาตุโลหะไม่ต้องการใช้งานอิเล็กตรอนวงนอกสุด จึงปลดอิเล็กตรอนออก ทำให้เกิดอิเล็กตรอนอิสระจำนวนมหาศาลในโลหะ เกิดคุณสมบัติทางกายภาพของโลหะมากมาย สูตรสารประกอบไม่มีสูตรสารประกอบเนื่องจากไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนของอะตอมที่เข้าร่วมพันธะ เพราะมีเยอะมากจึงมีแต่สูตรอย่างง่าย ความแข็งแรงของพันธะแข็งแรงมากที่สุด เพราะเกิดจากแรงทางไฟฟ้าอันมหาศาลของประจุบวก ที่เกิดจากโปรตอนในนิวเคลียสดึงดูดกับกลุ่มหมวกอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบ